ฝนไม่อายทำกินค่ะ ทำงานเลี้ยงพ่อแม่ เรียกได้ว่าสำหรับนักร้องเสียงดีอีกหนึ่งคนที่จะต้องพูดถึงกันในวันนี้ จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับนักร้องสาวในระดับตำนาน อย่างสาวฝนธนสุนทรค่ะ ซึ่งเธอคนนี้เองเนี่ยโลดแล่นในวงการบันเทิงมานานแล้วล่ะค่ะ จากสไตล์การใช้ชีวิตของเจ้าตัวนั้นเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่แบบสบายๆง่ายๆเธอนั้นสู้ชีวิตทำงานแบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่มาตั้งแต่ยังเล็กแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บผักต่างๆ ไปจำหน่ายที่ท้องตลาด รับจ้างซักผ้า รีดผ้า เอาขนมไปขายที่โรงเรียน รวมถึงปั่นจักรยานส่งหนังสือพิมพ์ อะไรที่ทำได้สตางค์เนี่ย เธอก็ทำมาจุนเจือครอบครัวค่ะ รวมถึงตอนนี้เจ้าตัวเนี่ยกลายเป็นนักร้องขวัญใจแฟนๆไปแล้วด้วยความกตัญญูและความสามารถของเธอ ทุกวันนี้เรียกได้ว่าทำงานในวงการบันเทิงเนี่ยรับบทมากมายค่ะทั้งเป็นพิธีกร นักแสดง รวมถึงการเป็นกรรมการการประกวดร้องเพลงตามรายการต่างๆ ก่อนหน้านี้หากใครติดตามฝนเอง ผ่านทางโซเชียลเธอก็มักจะอัปเดตเรื่องราวชีวิตประจำวันมากมายค่ะ ก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสที่นักร้องสาวได้กลับไปบ้านเจ้าตัว ได้มีโอกาสถ่ายภาพ ซึ่งเป็นภาพที่เธอยืนใส่ผ้าถุง ถ่ายคู่กันกับบ้านเกิดของเธอ ให้ได้เห็นกันเป็นครั้งแรก บ้านหลังนี้เนี่ยตั้งอยู่จังหวัดอุดรธานีค่ะ แม้จะเป็นบ้านไม้ที่มีสภาพเก่าแก่ผุพังไปแล้วแต่กลับเป็นบ้านที่เจ้าตัวในภาคภูมิใจที่สุดเลยเพราะบ้านหลังนี้นั้นเป็นบ้านเกิดของเธอที่ทำให้เธอมีทุกวันนี้ได้ และน้อยคนที่จะเห็นเจ้าตัวก็ยอมเปิดเผยภาพ โดยครั้งนี้เผยภาพผ่านทางอินสตาแกรมให้ได้เห็นกันค่ะ เป็นยังไงมาติดตามกันค่ะ